สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับคุณครูนกยุงนะคะเรามาพบกันในหนังสือเรียนคัดไทยหกค่ะเด็กๆเปิดมาที่หน้าที่ยี่สิบสี่เลยนะคะ ชี้ที่คำสั่งค่ะฝึกคัดและอ่าน ฝึกคัดและอ่าน คุณครูจะพาเด็กๆอ่านก่อนนะคะแล้วก็หัดคัดนะคะลูก เด็กๆชี้ที่ตัวหนังสือเลยค่ะรอโอโรโรถอรถ ยอโอโยโยนอยน รถยนต์ วออิวิวิงอวิงวิงไม่เอกวิ่ง วิ่งชออิชิชิวอฉิว ฉิววิ่งฉิว รถยนต์วิ่งฉิว จออะจะ จะกอจัก กอรอ อะ กระ ยออายายานอยานจักรยาน ทออีถีถีบอถีบลออิลิลิวอลิวลิวไม่เอกลิ้ว ถีบลิ้วจักรยานถีบลิ้ว มออมอ ตอเออเตอ ซอไอไซ มอเตอร์ไซค์ ซออิซิซิงอซิงสิงไม่เอกซิ่ง วอไอไวซิ่งไว มอเตอร์ไซค์ซิ่งไว คอรอเอือเครือเครืองอเครื่องเครื่องไม่เอกเครื่อง บออิบิบินอบินเครื่องบิน รออรอรอนอรอนรอนไม่เอกร่อนลอโอโลโลงอลง ร่อนลง เครื่องบินร่อนลง คุณครูพาเด็กๆอ่านจบแล้วนะคะคราวนี้คุณครูจะพาเด็กๆฝึกคัดแล้วนะคะสอนะคะลูก ยางลบแล้วก็สีมาพร้อมที่จะระบายแล้วนะคะหยิบมาได้เลยค่ะพร้อมนะคะ
เด็กๆ คะ คุณครูจะพาเด็กๆเขียนแล้วนะคะ เราเริ่มจากเขียนตามรอยปากก่อนนะคะ รอโอโร โรถอรถ ยอโอ โย โยนอยน นอหนู ตอเตา กาลันนะคะลูกแล้วก็ตัวกาลัน รถยนต์ วออิ วิสระอินะคะ วิ งอวิง วิงไม่เอกวิ่ง ชออิ ชิ สอสระอิ ชิวอฉิว จอ อะจะ เปลี่ยนไปเป็นแม่นอากาศนะคะมันมีสะกดจออะจะจะกอจัก มีรอเรือด้วยกระ เป็นรถรูปนะคะไม่มีสระอะกระยออายา ยา โนยาน จักรยาน ถออี ถีสระอี ถีบอ ถีบลอ อี นะคะสระอีลออีลิ ลิวอลิวลิวไม่เอกลิ้ว เขียนบรรทัดหนึ่งนะคะ ต่อไปเขียนมอเตอร์ไซค์ซิ่งไว เริ่มโดยการเขียนมอมอ มอม้า ออ่าง มอ เตอ ตอเออเตอ เตอรอเรือกาลันด้วย มอเตอร์ไซ ซอไอ ไซ คอควาย กาลัน มอเตอร์ไซค์ ซิ่งซออิ ซิ ซิ งอซิง ซิงไม่เอกซิ่ง วอไอไวก็เขียนสระไอก่อน วอไอ ไวคราวนี้เขียนเองอีกหนึ่งบรรทัดนะคะไปนะคะเครื่องบินล่อนลง เขียนเลยค่ะ สระเอ คอเอือเครือ คอรอนะคะคอรอเอือเครือ เครือ คอรอเอือเครือ เครืองอเครื่องเครื่องไม่เอกเครื่อง บออี สระอี นอบิน รอ อ รอ รอนอ รอน รอนไม่เอกร่อน รอโอ โลโลงอลง เครื่องบินร่อนลงเขียนเองนะคะคราวนี้
เด็กก็ระบายสีค่ะนะคะเริ่มจากระบายสีรถก่อนรถยนต์นะคะวิ่งฉิวต่อไประบายจักรยาน ต่อไปก็ระบายรถมอเตอร์ไซค์ต่อไปก็ระบายเครื่องบิน เมื่อระบายเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ ระบายเสร็จแล้วเหมือนของคุณครูไหมคะลูก เมื่อระบายเสร็จแล้วเด็กๆ อย่าลืมเก็บหนังสือนะคะ ปิดหนังสือไว้ แล้วเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อชั่วโมงต่อไปเราจะได้มาทำอีกนะคะลูกนะคะ เก็บเรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณครูมีมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคัดไทยหกคุณครูฝากเด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ